โอเค สาเหตุที่นั่งนานแล้วเราปวดหลังนะคะก็เพราะว่าเวลาที่เรานั่งเนี่ยกล้ามเนื้อเหยียดงอข้อสะโพกเขาจะอยู่ในลักษณะของการพับกล้ามเนื้อเหยียดงอข้อสะโพกเขาจะจับจากกระดูกสันหลังและพาดผ่านกระดูกเชิงกรานมาจับที่หน้าขาเมื่อเรานั่งอยู่ในลักษณะนี้เขาก็อยู่ในลักษณะของการพับอยู่ตลอดเวลาแล้วกล้ามเนื้อที่เขาพับนะคะเขาหดตัวจนค้างเนี่ยเขาสามารถค้างอย่างนั้นได้เนี่ยนานสูงสุดถึง4สัปดาห์เลยแต่ที่เราลุกขึ้นเดินเราปวดหลังนะคะเพราะว่าเมื่อเขาพับอย่างเงี้ยในลักษณะของคล้ายๆมุมแบแรงเรายืนเราเดินแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องยืดหลังขึ้นนะคะมันก็เกิดแรงกดตรงนี้นะคะเราก็จะปวดหลังได้ดังนั้นเมื่อเราลุกขึ้นก่อนที่จะเดินก็ควรที่จะยืดบริเวณนี้ซะก่อนอันนี้อยากจะให้หาที่จับไว้นะคะด้วยการยืนแบบเท้านำเท้าตามแล้วก็ผลักสะโพกหลังมาด้านหน้าม้วนต้นขาหลังเข้าด้วยนะคะม้วนกระดูกหางเข้าขมิบทวารเกร็งหน้าท้องก่อนแล้วก็ดูที่เข่าตัวเองนะคะให้เข่าตรงกับข้อเท้านะคะแล้วก็ปัดเข่าไปด้านนิ้วก้อยด้วยจะได้ลดแรงเฉือนที่ข้อเข่า อันนี้เราก็จะรู้สึกตึงๆบริเวณนี้ แล้วก็ค้างอยู่ในท่านี้ค่ะประมาณ30วินาทีหรือว่าเรานับ1ถึง30ก็ได้ขณะที่นั่งเองนะคะก็มีท่าในการนั่งเหมือนกันคือเวลาที่เรานั่งทำให้หลังของเราเนี่ยชิดกับผนังเก้าอี้เลยนะคะนั่งหลังตรงนะคะแล้วก็ขมิบทวารเขม่วท้องเอาไว้คือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวชั้นในของเรานะคะส่วนที่ชื่อว่า transverse abdominis หรือว่า TVA เนี่ยเขาจะทำงานเมื่อมีการเขม่วท้องร่วมกับการหายใจเข้าออกยาวๆนะคะมันก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวตรงนี้แข็งแรงขึ้นก็จะลดโอกาสที่จะปวดหลังได้ไปเหมือนกันทีนี้เดี๋ยวเราไปฝึกสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเพิ่มขึ้น ไปฝึกแพลง เวลาที่เราฝึกท่าแพลงอยากให้ตั้งท่าให้ถูกต้องก่อนนะคะเพื่อเป็นการใช้แรงดันในช่องท้องปกป้องกระดูกสันหลังด้วย และก็การฝึกแพลงเนี่ยยังมีประโยชน์อีกแง่หนึ่งก็คือช่วยให้ร่างกายของเรานะคะเกิดความทรงจำว่าลักษณะของเชิงกรานเนี่ยจะต้องอยู่ในแนวนี้นะเราก็ควรจะฝึกบ่อยๆก็จะได้ทั้ง2เรื่องเลยทั้งเรื่องของความทรงจำของร่างกายด้วยแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วยตั้งท่าก่อนด้วยการตั้งท่าคลานสี่ขาข้อมือตรงข้อไหล่ข้อเข่าตรงข้อสะโพกจากนั้นม้วนกระดูกหางเข้าขมิบทวารเขมวหรือว่าเกร็งหน้าท้องก่อนคอให้ต่อจากกระดูกสันหลังในแนวธรรมชาตินะคะไม่ต้องแหงนหน้าหรือว่าไม่ก้มหน้าเพราะถ้าเราก้มหน้าเนี่ยหลังของเราจะโค้งขึ้นนะคะ จากนั้นให้เรากางสะบักออกกางสะบักออกให้เต็มที่เลยนะคะม้วนกระดูกหางเข้าขมิบทวารเขมวท้องอยู่นะแล้วก็กางสะบักออกกางสะบักออกนี่ไม่ใช่โก่งหลังนะคะเพราะว่าถ้าเราโก่งหลังกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมมันจะยิ่งเจริญเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่โก่งหลังแต่เราจะกางสะบักออกนะก็ดูความแตกต่างนี่คือโก่งหลัง อันนี้คือกางสะบักไม่เหมือนกันนะคะนี่คือตั้งท่าเริ่มต้นสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยฝึกนะคะก็อยากจะให้อยู่ในท่านี้ให้สบายก่อนพออยู่ได้สบายแล้วค่อยๆยกเท้าไปข้างหนึ่งเวลายกเท้าไป ลักษณะของลำตัวให้นิ่งๆเลยนะคะอย่าให้ตัว เคลื่อนไหวนะคะ ไปทีละเท้านะคะ แล้วเราก็อยู่ในท่านี้ค่ะ ให้ได้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ถ้าแพลงนี้ถ้าหากว่าหลังเราขนานพื้นก็จะยิ่งยากนะคะ ถ้าสมมติจะลดความยากมาก็จะเป็นลักษณะนี้ หรือไม่ถ้าจะลดความยากลงมาอีก
Oh, yes, I said it.
<laughs> ลองดูลองค่อยๆแก้ไขไป และที่สำคัญอย่านั่งนานต่อเนื่องนั่ง1ชั่วโมงให้ลุกเดิน5นาที อันนี้จะเป็นการดีต่อการไหลเวียนของกระแสเลือดด้วย ลดโอกาสที่ของการที่จะเกิดลิ่มเลือดที่อาจจะหลุดลอยตามกระแสเลือดไปอุดที่ปอดหรือหัวใจได้ด้วย บ๊ายบาย